อันยังค่ะทุกคนอยู่ช่อง soowa นะคะ วันนี้ว่าจะมา unbox อัลบั้มพี่ซูกันค่ะ ก็คืออัลบั้มแรกที่ว่าสั่งซื้อเลยนะคะ ก็แบบ พอเป็นพี่ซูอ่ะก็ต้องแบบเออจัดเราไหมอะไรอย่างนี้ ก็คือแบบว่าเป็นเมนพี่ซูแล้วด้วยนะคะ ก็เลยแบบ ต้องสั่งซื้ออัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มแรก แล้วก็แบบไม่รู้ว่าจะสั่งอีกไหมนะคะ จริงๆว่าสั่งไวนิลไว้แล้วด้วย ก็จริงๆก็อยากให้มันแบบรีวิวในคลิปเดียวกันนะ แต่แบบมันคงทำไม่ได้เพราะไวนิลก็คือได้ตอนเดือนตุลาเลย <laughs> ก็เลยจะมารีวิวอัลบั้มก่อนเลยดีกว่าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะ ก็ว่าเปิดกล่องไว้แล้ว ก็จะรู้ว่าแบบเออมันมีของแถมอะไร ก็น่าจะเป็นของแถมของทางร้านนะคะ แต่อัลบั้มก็คือยังไม่แกะเลย เดี๋ยวจะมาแกะพร้อมกันกับทุกคน เดี๋ยวว่าจะไปแกะก่อนนะ คือแบบทุกคนคงมองมองแล้วขัดใจว่าทำไมแบบโต๊ะมันสูงจัง คือหาโต๊ะได้แค่นี้จริงๆ คือได้อยู่เหมือนกัน นี่ นี่น่าจะเป็นของแถมนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นของ Official ไหม ถ้าเป็นของ Official ก็สามารถเมนบอกกันได้นะคะ ก็ว่าคือแบบพีคนแรกๆเลย มันก็เลยแบบยังมีของแถม มันยังมีโปสเตอร์ ซึ่งไม่รู้ว่าอันไหนคือของ Official แล้วก็อันไหนคือของทางร้าน หรือว่าแบบร้านไม่ ร้านไม่มีของแถมก็ไม่รู้นะคะ ก็นี่น่ารักพี่ซู พี่ซูตะโกนมากว่าแบบเว้ยขอรีวิวของแถมก่อนละกัน <laughs> นี่คือแบบ เดี๋ยวแกะมารีวิวทีละอย่างละกัน ก็จะมีน้อง น้องทอฟฟี่อันเล็กๆ อย่างนี้ ให้ดูกันใกล้ๆ อืม แล้วก็แบบเป็นพี่ซูอ่ะ คือแบบหมดอายุแล้วหรือยังก็ไม่รู้ เพราะว่า <laughs> ทิ้งไว้นานมาก อุ้ยนี่สวยมากเลยอะแล้วใครจะกล้ากินนะ โอ้ แล้วใครจะกล้าแกะก่อน ต้องพูดงี้ นี่นะนี่ก็คือเข็มกลัด เข็มกลัดพี่ซู คือสวยมากอะ ให้ดูใกล้ๆ สวยแบบตะโกนว่าแบบสวยที่สุดนะ แล้วก็แบบมี detail เป็นดอกไม้เอ่ยอะไรก็แบบตามชื่อเพลง The Flower เลย อุ้ย มีเขียนว่าตัวย่อ เจ เอส ด้วยนะคะ น่าจะมาจากคำว่า Jisoo อยู่แล้ว สวยมากอะ เมคอัพคือดีมากอะ แล้วแบบ detail ของเข็มกลัดคือดีมาก ให้ดูใกล้ๆ ภูมิใจเนี่ย <laughs> รู้สึกดีมากที่แบบ เออ พีพี่ซูไว้นะคะ เว้ย แล้วก็คือแบบมีทอฟฟี่ประมาณอีกสองอัน อืม ก็คือแบบคนละลายเลย ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าใครจะกล้ากิน ฉัน <laughs> ใครจะกล้าแกะ นี่แล้วก็ ที่ห้อย อ๋อ อันนี้ก็มีแบบ พวงกุญแจห้อยนะคะ มีคำว่าจีจีซูอยู่ข้างใน ก็แบบ สวยนะว่าไป ว่าไม่ได้ แล้วก็แบบ โทนสีแดงดำ ฉันไม่แน่ใจว่าฉันซื้อแบบอัลบั้ม Red หรือว่าอัลบั้ม Black นะ ก็ แต่แบบของที่ได้แบบสีแดงมากอะสีแดงจัดมากอะน่าฉันน่าจะ pre-red หรือเปล่า พูดอย่างนี้ แล้วก็มี ที่ใส่การ์ดแก ที่ใส่การ์ด แต่แบบฉันฉันไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับด้านหน้านะ ฉันตื่นเต้นด้านหลังมาก เดี๋ยวให้ดู สวยมาก สวยสุดๆ ดูดิ วิ งานดีมาก เมคอัพดีสุดๆ แล้วแบบหน้าพี่ซูสวยมากอ่ะ อืม น่าจะเป็นของ official แล้วแหละ ของแถมคงไม่ได้เยอะขนาดนี้ รู้สึกดีใจเลยอะที่แบบ pre คนแรกๆ อะไรเงี้ย อันนี้ก็คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเป็นรูปภาพโพลารอยด์เอ่ยอะไรไม่ใช่โพลารอยด์ เหมือนแบบ เป็นรูปภาพแล้วกันเป็นพี่ซูนะคะว่าโอ้ย สวยสุดๆเป็นที่คั่นหนังสือหรอหรืออะไรแต่แบบสวยมากแล้วใครจะกล้าใช้อีกทีนึง แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นแบบ การ์ดนะคะคิมจีซูแบบ สวยแบบสับ สวยแบบยั่วแบบเอยแบบใด สวยมากอ่ะนี่นี่ฉันพูดคำว่าสวย <laughs> ทั้งคลิป <laughs> ทั้งคลิปเลยว่าจะต้องมีคำพูดว่าสวยมากอืม นี่นะคะก็จะเป็นแบบ ของแถมทั้งเอ้ยยังไม่ยังไม่ทั้งหมดเพราะว่ายังมี โปสเตอร์ค่ะ ฉันมีโปสเตอร์ค่ะ ให้ดู ปึ้ง อุ้ยอันนี้น่าจะเป็นรูปแรกที่แบบ ใน ไอ จี ที่เขาแบบโปรโมทกันเนาะ ก็จะเป็นรูปพี่ซู ให้ดู ตอนโปรโมท The Flower อุ้ย น้องโอ้ยฉันฉันนึกว่าฉันจะได้รูปแบบอีกรูปหนึ่งแต่แบบ รูปนี้ก็สวยสวยมาก มีด้านหลังเลยนะคะด้านหลังก็สวยเหมือนกัน ฉันว่าฉัน pre-red แล้วแหละถ้าจะ red ขนาดนี้ ก็แบบโอ้ของแถมคือได้คุ้มอยู่นะคือแบบฉันดีใจแล้วแต่เข็มกลัดแล้วแหละฉันพอใจแล้ว <laughs> แบบไม่ได้เราจะต้อง ได้ดูอัลบั้มที่เราพีนะคะว่าจะเป็นยังไงมาค่ะมาถึงแบบ นางเอกสำคัญก็คืออัลบั้มนะคะก็ จะมีข้อความจากทางร้านว่าแบบเออขอบคุณที่อุดหนุนนะอะไรอย่างงี้ให้นะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวว่าจะไปแกะกัน นี่ค่ะทุกคนว่าแกะเสร็จแล้วก็คือแบบอัลบั้มสวยมากอ่ะแบบมากตะโกนอ่ะ คือว่าเห็น เห็นในแบบเออทาง ไอ จี โปรโมทมารู้สึกว่าแบบมันไม่ได้สวยขนาดนั้นนะแต่แบบพอพีมาก็แบบ สวยมากสวยสุดๆแล้วอันนี้คือรูปด้านหน้านะคะก็จะมีคำว่ามี อยู่ตรงนี้จริงๆก็คงจะแบบมาแบบแนวนอนอย่างนี้ อืมสวย ก็ นอกจากมีด้านหน้าแล้วก็จะแบบมีด้านหลังหลังด้วยก็จะแบบอีกเป็นอีกรูปหนึ่งคือแบบรูปนี้ฉันชอบมากอ่ะ ชอบแบบสุดๆคือแบบพี่ซูรูปนี้คือสวยมากคน คุณค่านะมันคุณค่าสุดๆแล้วก็ <laughs> อันนี้อันนี้คือของแถมอีกอันหนึ่งซึ่งวาเพิ่งเห็นก็จะเป็นการ์ดนะคะการ์ดพี่ซูแล้วก็ด้านหลังก็จะมีคำว่ามี เหมือนเดิม นะ ก็ น่าจะเป็นของ Official แล้วแหละ แล้วก็ มันก็จะเอาไว้ใช้กับการ์ดอันนี้ ซึ่ง <laughs> วาเพิ่งรู้ <laughs> วาเพิ่งเห็นรูป มาเราจะมา รีวิวอัลบั้มกันดีกว่า ตื่นเต้นอ่ะ จะค่อยๆแกะนะคะ ค่อยๆแกะคลิป ว้าว detail ดีสุดๆตั้งด้วย สวยอ่ะคือแบบ ติ่งพี่ซูคือ complete แล้วสำหรับฉันโอเคฉันรู้แล้วว่าฉันสั่งอัลบั้ม Red <laughs> อุ้ยเสียดายอยู่นะน่าจะสั่ง Black ไปด้วยอะไรเงี้ยแต่แบบ ไม่มีเงิน <laughs> สวยไหมสวยมาก อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะคะ ก็จะแกะแบบ เปิดนี้ รูปสวยมาก รูปสวยสุดๆดูสิ ความสวยนี้ ความสวยนี้ต้องพี่ซูเท่านั้น อุ้ย อ๋อ ก็คือแบบเป็นอัลบั้มแนวนอนเหรอ อุ้ย มีซีดีด้วย อุ้ยฉันแกะแบบคนไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ อุ้ย ให้ดูซีดีก่อนเลยละกัน ซีดีคือแบบ สวยมาก แล้วก็มีดอกดอกไม้แล้วก็มีคำว่ามีอยู่นะคะ คือซีดีสวยมาก สุดสุด เก็บก่อน เดี๋ยวเป็นรอย นี่ อัลบั้มก็จะมี เขาปิดก่อน โชว์แบบนี้ดีกว่า ชอบรูปด้านหลังมากกว่า อัลบั้มก็จะมีพี่ซูนะคะ เป็นปก แล้วก็ด้านหลังก็จะมี เป็นดอกไม้ อืม เห็นไหม ดอกไม้ สวยมากค่ะทุกคน ก็ จะมีแบบรูป ใช่ไหม รูปเอ่ยใดรูป รูปข้างในคือสวยมาก ไม่ ไม่กล้าเปิดเยอะเลยอะ ไม่กล้าเปิดกว้างกว่านี้คือแบบ สวยมาก อุ๊ย <laughs> ไม่ ไม่คิดว่าการ์ดจะอยู่ข้างใน คือแบบฉันแกะแบบคนไม่รู้เรื่องอะไรมากเลยอ่ะ ดูนี่ เดี๋ยว เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะคะ อ่ะ เก็บเสร็จแล้ว ก็จริงๆวารู้อยู่แล้วนะว่าจะแบบมีรูปมีอะไร แต่แบบ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน <laughs> ตอนแรกนึกว่าแบบเออจะอยู่ด้านหลังกล่องนะอะไรเงี้ย แต่แบบมา มาอยู่ในนี้เลยก็แบบเปิดมาปุ๊บ <laughs> ล่วง ก็จะมีรูปพี่ซูนะคะ อันนี้น่าเป็นรูปแบบสุ่ม ไม่รู้ว่าแบบเออจะมีแบบไหนบ้าง ก็แบบ ก็มีพี่ซูชูสองนิ้ว แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบดอกไม้เอยใดสีแดงคือแบบสวย แล้วก็มีอีกรูปหนึ่งก็จะมีเป็นพี่ซู อันนี้นะคะ ก็ ด้านหลังนะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นโพลารอยด์ มีดอกไม้ตรงนี้แล้วก็มีคำว่าพี่จิซูอยู่ด้านหลัง แล้วก็จะเป็น ที่คั่นหนังสือ ก็จะมีพี่ซู รูปนี้สวยมาก คือแบบที่คั่นหนังสือสวยมาก แล้วก็มีคำว่ามี แล้วก็ดอกไม้ อันนี้ ดูชายนี้สุดๆ อุ๊ย อันนี้คือ The Flower นะคะ แล้วก็มี น่าจะเป็นอีกเพลงหนึ่ง All Eye on Me นะคะทุกคน สวยนะ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเพลงด้านล่าง เนื้อเพลงด้านล่างละมั้ง maybe นะ แบบสวย เดี๋ยวมันคืออะไรอะ น่าจะเนื้อเพลงแหละ <laughs> maybe แล้วก็มีคำขอบคุณด้วยก็ ถ้าใครแบบเอออยากแคป ไปแปลไปเอาก็ได้นะคะว่าอ่านไม่ออก เดี๋ยวก็คงจะแบบแคปแล้วไปแปลอีกทีนึง เลิศ ก็จะให้ดู อัลบั้มผ่านๆแล้วกัน ว่าแบบ มีรูปอะไรบ้างนะคะ ก็ว่าคงจะโชว์รูปให้ดูได้แค่นี้ดีกว่า เพราะว่าอยากให้ทุกคนไปซื้อนะคะ อุดหนุนพี่ซู ก็ส่วนตัวมองว่าอัลบั้มชิ้นแรกที่วาซื้อคือคุ้มค่ามาก เพราะว่าเป็นเมน เมนตัวเองแล้วแบบมีรูป มีแต่รูปเมนตัวเองอะคือแบบ fulfill อะชอบมาก แล้วก็ใดๆก็คือของแถมก็คือชอบยิ่งกว่า ก็คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยววาจะสรุปของที่ได้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็ ฝากกดไลค์กด subscribe วาด้วย แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย